안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับ ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ในวงการ k-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง BABYMONSTER นะครับ นั่นก็คือ Visual Clip นะครับที่ BABYMONSTER ปล่อยออกมาทำแฟนๆงงแบบ เอ๊ะค่ายเนี่ยโปรโมทแบบลืมหรือเปล่า ลืมปล่อย Visual Clip ก่อนที่จะมาปล่อย เอ็ม วี ไหมเลยมาปล่อยทีหลังแบบนี้ แต่ใดๆก็คือเป็น Visual Clip สมชื่อจริงๆนะครับ เราจะได้เห็นความ visual ของเบมอนรายคนไปเลย แต่ละคนเนี่ยคือสวยแบบ Baby Angel มากๆ แต่ที่เหนือไปกว่าความสวยของเด็กๆ BABYMONSTER นะครับนั่นก็คือยอดวิวนั่นเอง PHARITA เนี่ยนำทีมมาเป็นคนแรกเลยนะครับ คลิปนี้เหมือนว่าทางค่ายเนี่ยจะปล่อยมาในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกัน ไม่ได้มีแบบว่า หนึ่ง วัน หนึ่ง คน หนึ่ง วัน หนึ่ง คู่ แต่ว่าทยอยปล่อยมาแบบคนต่อคนช็อตต่อช็อตกันเลยนะครับ ยอดวิวของ PHARITA ใน TikTok เนี่ยคือสูงโดดไปจากคนอื่นๆนำมาเป็นคนแรก ล่าสุดในตอนนี้ที่เราเข้าไปดูมาใน TikTok Official ของ Baemon นะครับ ยอดวิวของ PHARITA เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น กว่าๆเกือบจะถึงหลัก สี่แสน แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าหากเข้าไปแคปรูปมาอีกทีหนึ่งเนี่ยจะ สามแสนเก้าหมื่น เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือจะไปเป็นแบบว่า สี่แสน แล้วรวมไปถึงถ้าหากคลิปลงไปเนี่ยยอดวิวน่าจะพุ่งขึ้นไปมากกว่านี้อาจจะทะลุ สี่แสน ไปไกลเลยก็ได้นะครับทำเอาแฟนๆฮือฮากันเลยกับความปังของ PHARITA ที่ตกแฟนคลับเนี่ยทั้งเกาหลีทั้งไทยทั้งอินเตอร์ได้ โดยเฉพาะ Stuck in the Middle เพลงภาษาอังกฤษนะครับ PHARITA คือ shine แล้วก็โดดเด่นมากทั้งได้ high note เอ่ยเพลงอิงที่เข้าปากแล้วก็ความ visual ที่ตรงคอนเซปต์สมแล้วนะครับกับ visual ฟิล์มหรือว่า visual คลิปนี้ของ PHARITA ที่แบบยอดวิวเนี่ยเกินคนอื่นๆไปเยอะเลยทีเดียว รองลงมาก็ดูเหมือนจะเป็นสาวอาสานะครับที่ยอดวิวก็แรงเกือบจะแตะหลัก สามแสน แล้วเหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งคนที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับสำหรับอาสาที่สวยแล้วก็ได้แบบทุกโหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหวานเท่เปรี้ยวซ่าหรือว่าจะแอบเซ็กซี่เนี่ยอาสาก็เอาอยู่เหมือนกัน ตอนนี้ยอดวิวแต่ละคนก็คือแตะแสนกันเลยทีเดียวนะครับใครที่ได้ดู visual คลิปแล้วเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่าชอบคลิปของใครกันมากที่สุดก็คอมเมนต์กันมานะครับมากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนะครับทุกคนในตอนนี้ทางแบรนด์นะครับที่ทำงานร่วมกันกับ BABYMONSTER ได้มีการปล่อยรูปภาพมาแล้วนะครับดูเหมือน member คนแรกที่ถูกปล่อยรูปออกมาจะเป็นน้องเล็กนะครับ CHIQUITA นั่นเองกับ ซี เอ็น พี นะครับปล่อยรูปของน้องแคนนี่ CHIQUITA กับ Propolis นะครับทุกคนถือสกินแคร์แบบปังๆสาวผมบลอนด์กับความแบบว่าสีฟ้านะครับของผลิตภัณฑ์เนี่ยสวยเป็น ad ที่แบบเห็นแล้วจะต้องซื้อจะต้องอยากใช้ตามแน่นอนนะครับเปิดมาคนแรกก็เตรียมโซเอากันได้เลยเพราะว่าเหล่าแม่แม่มัมมี่ของน้องแคนนี่เนี่ยจะพุ่งตัวไปเปแบบเต็มที่แน่นอนใครได้เห็นรูปแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างชอบกันหรือเปล่ากับความสดใสนี้ของ CHIQUITA ในโหมดของแม่ค้าตัวน้อยนะครับก็คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับอันยอง